สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่ง ที่อำเภอราษีไศลแห่งนี้นะครับก็มีแหล่งท่องเที่ยวอย่างเช่นเขื่อนราษีไศลนะครับหรือว่าฝายราษีไศลนั่นเองนะครับเดี๋ยว เขื่อนราษีไศลจะสวยงามแค่ไหนนะครับจะน่าเที่ยวชมยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมเขื่อนราษีไศลกันนะครับคุณผู้ชมครับไปกันเลยครับ
การเดินทางไปยังเขื่อนราษีไศลนั้น ผมใช้เส้นทางราษีไศลโพนทราย วิ่งผ่านโรงพยาบาลราษีไศล มุ่งหน้าไปทางด้านทิศตะวันตก บนถนนสายราษีไศลโพนทราย วิ่งผ่านตำบลหนองแค และมุ่งหน้าสู่บ้านดอนงูเหลือม ก่อนถึงทางเข้าเขื่อนราษีไศลก็จะผ่าน การทางราษีไศลก่อนและเห็นป้ายเลี้ยวซ้ายเข้าไปยังเขื่อนราษีไศล ตรงบริเวณสามแยกของทางเข้าเขื่อนราษีไศลจะมีร้านค้าที่จำหน่ายอาหารเครื่องดื่มให้กับนักท่องเที่ยว จากสามแยกถนนใหญ่ผมวิ่งผ่านเข้าไปยังเขื่อนราษีไศลและทางด้านขวามือ ผมมองเห็น น้ำ บ่งบอกว่าตอนนี้กำลังใกล้จะถึงเขื่อนราษีไศลแล้ว และผมจอดรถบริเวณตีนสะพานและก็ลงไปเก็บบรรยากาศภาพของ เขื่อนราษีไศลซึ่งเป็นบริเวณของขนาบข้างของเขื่อนราษีไศลซึ่งยังคงพอมีน้ำเอ่อล้นแล้วก็วิวสวยงาม บรรยากาศลมพัดเย็นสบายริมเขื่อนราษีไศล หลังจากนั้นผมก็จับมอเตอร์ไซค์ต่อมุ่งหน้าเข้าไปยังตัวเขื่อนราษีไศล ก่อนถึงตัวเขื่อนราษีไศลมองไปทางด้านขวามือจะเห็นน้ำเอ่อล้นบริเวณของเขื่อน และตรงส่วนนี้ก็จะเป็นป้ายของเขื่อนราษีไศล วันนี้เขื่อนราษีไศลเปิดประตูระบายน้ำแค่หนึ่งบาน เขื่อนราษีไศลมีประตูระบายน้ำทั้งหมดเจ็ดบาน และเมื่อเจ้าหน้าที่ทำการปล่อยน้ำปล่อยประตูระบายน้ำแค่หนึ่งบานก็ทำให้ทางด้านท้ายเขื่อนน้ำแห้งและชาวบ้านก็มาหาปลากันอย่างสนุกสนาน เนื่องจากน้ำตื้นเขินและปลาเยอะ ส่วนบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณของ ทางเหนือเขื่อน ทางด้านเหนือเขื่อนก็ยังคงเป็นทะเลสาบน้ำเอ่อล้น ชาวบ้านก็มาหาปลาด้วยวิธีการทอดแห หรือตกปลาหรือดักตาข่าย ซึ่งวันที่ผมมาเยือนก็มี ผู้มาพักผ่อนแล้วก็ตกปลากันเยอะพอสมควรแล้วก็ได้ปลากันไปมากมายทีเดียวครับ นี่คือบริเวณทางด้านเหนือของตัวเขื่อนราษีไศลซึ่งกลายเป็นแอ่งน้ำแล้วก็ ที่บริเวณเขื่อนราษีไศลก็มีแม่ค้าจำหน่ายปลา เป็นปลาที่หามาสดๆจากแม่น้ำมูลและ ปลาบางชนิดก็ได้มาจากแหล่งอื่นๆนะครับแต่มาจำหน่ายมาขายที่เขื่อนราษีไศลแห่งนี้ก็มีแต่โดยรวมแล้วปลาส่วนมากส่วนใหญ่ก็จะมาจากเขื่อนราษีไศลแห่งนี้แหละครับ บริเวณทางด้านเหนือเขื่อน ก็ยังคงมีน้ำเยอะและ เป็นทะเลสาบ มีชาวบ้านมาปิกนิกกันมี มาหาปลาแล้วก็ เขาเรียกว่าปิกนิกหรือว่ากินอาหารปลานะครับแล้วก็มีที่นี่ที่เขื่อนราษีไศลก็จะมีร้านกาแฟไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเขื่อนราษีไศลแห่งนี้นี่ครับชาวบ้านกำลังต้มปลากินเลยครับ